ว่าไข้ธรรมดาพะนะจ้ะ บ่ได้ติดเชื้อหมู่ ไข้ธรรมดาจ้ะ ไข้ที่เราไปตากแดดตากนายเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ไปหาตากแดดเจียวหญ้าแม่งัวเนาะค่ะเนาะจ้ะ เจียวหญ้าแดดแดดแม่งัวมันก็เลยไข้ บ่ได้ติดสายพันธุ์เอก็ย้ายไป เจียวหญ้ากลางเว้นแสดๆเนาะค่ะเนาะจ้ะ หญ้าเล็บหญ้าบ่มีเล็มบ่มีหญ้าดอกเราเล็มเอา ค่ะ เล็มไปเล็มมาก็ได้มือละกระสอบกระสอบเนาะค่ะเนาะไม้งัวแม่ลูกอ่อน เล็มซุมื้อซุมื้อก็จนว่าเราไข้แล้วค่ะมันร้อน แต่เราบ่ได้ติดเชื้อ ติดสายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี หรอกค่ะเราเป็นไข้ธรรมดาเนาะเนาะ มันย้อนร้อนตากแดด ตากไปตากมามันร้อนเนาะเนาะร้อนแล้วก็เลยเป็นไข้ ค่ะ ขอบคุณนะคะสิบเอ็ดคนชมค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจจำผายมักมวนค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อค่ะ เก้าคนชมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หลายๆค่ะเพื่อนๆ หนาวค่ะเย็นจ่อยๆค่ะอากาศฝนเนาะฝนตกอยู่ทางอื่นมันก็เลยมาเย็นมาหนาวเนาะค่ะเนาะจ้ะ หนาวเย็นจ่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะเก้าคนชมค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแปดคนชมค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆทุกๆคนขอบคุณเด้อค่ะเด้อจ้ะ ที่มาหนึ่งเขาซอยย้ายไปค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะจ้ะ สองคนชมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปยังเมื่อยอยู่ค่ะเมื่อยอยู่ค่ะ ออกโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้แล้วค่ะเนาะ ก็ยังเมื่อยก็ยังบ่ปกติ ซึมซึมเซ่อเซ่ออยู่แล้วค่ะเนาะจ้ะ มามาอาบน้ำมันมีแฮงแฮงจ้ะเพื่อนๆล่ะมีแต่เช็ดตัวเนาะค่ะเนาะโรงพยาบาลก็บ่ได้อาบน้ำค่ะเช็ดตัวอย่างเดียวค่ะมามีบ้านนี่แหละค่ะออกมาแล้วก็มาอาบอาบน้ำมันก็มีแฮงมีแฮงค่ะเพื่อนๆอืมอยู่มีแฮงดีเนาะค่ะเนาะจ้าบัดบ่ได้อาบเหนียวตึงตังตึงตังเนาะเนาะจ้าอาบแล้วก็ <coughs> สิบายมีแฮงเนาะค่ะเนาะจ้าร่างกายเราก็กระฉับกระเฉงเนาะค่ะเนาะจ้าอยู่โรงพยาบาลมันน้ำเขาบ่ให้อาบเนาะค่ะเนาะเช็ดแต่ตัวเนาะค่ะเนาะอาบบ่ได้ค่าน้ำเกลือเนาะค่ะเนาะจ้าอาบยากอาบแกนก็เลยบ่อาบดอกยายไปก็ได้ค่าน้ำเกลือเนาะค่ะเนาะจ้าก็เลยมาอาบบ้านเนาะค่ะเนาะอาบแล้วก็สดชื่นแจ่มใสอยู่ค่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้หายดีปานใดเนาะค่ะเนาะยังซึมๆเซ่อๆอยู่นี่ค่ะอืมนอนก็บ่ทันได้อิ่มเนาะค่ะเพื่อนๆนอนก็หลับๆตื่นๆค่ะเมื่อคืนนี้ก็ได้ตื่นดู๋ดูค่ะรู้เมื่อดูหกทุ่มนะคะหกทุ่มกว่าๆก็ได้หลับเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายปาก็สิขอลาเพื่อนๆลงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆอืมว่าสำบายค่ะก็สิโทรไปเบิ่งว่าพ่อนั้นเลาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะจ้ะสิโทรบอกลูกเบิ่งก่อนว่าพ่ออาการดีจั่งบ่ดีขึ้นบ่อืมสิโทรบอกลูกอยู่โรงบาลก่อนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะอืมไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อทุกๆท่านทุกคนที่เข้ามาให้การรับชมเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะที่มาคนชมค่ะสวัสดี